จากคดีทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิด ถูกกล่าวหาฉ้อโกง 71 ล้าน ที่สังคมกำลังสนใจว่าจะจบลงอย่างไร เพราะมีการแจ้งความเอาผิดเพิ่มอีก 3 คดี คือคดีหลอกลวงได้เงินไป 39 ล้านบาท คดีอมเงินซื้อรถเบนซ์ และคดีเงินค่าออกแบบโรงแรม 9 ล้านบาทของพี่อ้อยจตุพรอุบลเลิศ สิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่มองข้าม คือการสร้างฮีโร่โดยกลุ่มเครือข่ายสื่อรายการต่างๆ อย่าลืมว่าทนายตั้มเป็นฝ่ายออกตัวปูดเรื่องเงิน 71 ล้านขึ้นมาเอง กลางรายการโหนกระแสว่าได้มาโดยเสน่หา รับด้วยอาการตกใจของหนุ่มกรรชัย ซึ่งจนบัดนี้ก็ยังมีคนสงสัยอยู่ดีว่า หนุ่มและตั้มตกใจจริงหรือว่ารู้กัน แม้ว่าหนุ่มกรรชัยจะยืนยันไปแล้ว ด้วยเกียรติของพิธีกรใหญ่ว่า เขาไม่รู้จริงๆ ว่าทนายตั้มจะโผลงเรื่องนี้ขึ้นมา ทุกวันนี้สื่อเครือข่ายมีอิทธิพลในการชักจูงความคิดคน ย้อนไปตั้งแต่เรื่องลุงพล จากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้ต้องสงสาร แล้วสื่อก็รุมปั้นจนลุงพลกลายเป็นซุปตาไปเลย จากชาวไร่จนๆเปลี่ยนฐานะเป็นเศรษฐีในเวลาอันสั้น แต่สุดท้ายลุงพลกลับถูกศาลลงโทษจำคุกนานถึง 20 ปี โทษฐานเป็นตัวการทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตาย บรรดาสื่อนักปั้นทั้งหลายถึงกับหน้าแหก หมอไม่รับเย็บ เป็นตัวอย่างความผิดพลาดในการปั้นฮีโร่กันแบบลวกๆ ไม่ดูตาม้าตาเรือ อีกบทบาทสื่อซึ่งกำลังถูกสังคมตั้งคำถาม คือการปั้นซูเปอร์ฮีโร่หน้าจอออกมา แสดงตัวเป็นคนดีกอบกู้สังคมเลวร้าย ไปไปมามา กลุ่มคนที่ยึดหน้าจอเป็นซูเปอร์ฮีโร่พวกนี้ กลับดีแตกกันทีละคนสองคน ตัวอย่างชัดเจนสุดก็คือทนายตั้มทนายต้ม ซึ่งถูกพี่อ้อยจตุพรเศรษฐีนีใจดี แจ้งจับฉ้อโกง รวมมูลค่าความเสียหายเกิน 100 ล้านบาท ส่งผลให้เกิดภาวะน้ำลดตอผุด บรรดาเหยื่อเก่าๆออกมาแสดงตัว แฉวีระเวนสารพัดอย่างของทนายตั้มจนกลายเป็นทนายต้ม แม้แต่จังหวะฟอกขาวตัวเอง ทนายตั้มก็วิ่งไปหารายการเรตติ้งสูงอย่างโหนกระแส และรายการคนดังนั่งเคลียร์เพื่อชิงเคลียร์ตัวเองว่ารวยจากเสน่หา เรียกว่าทนายตั้มใช้สื่อเครือข่ายอย่างคุ้มค่า ทั้งสร้างตัวตนให้เป็นคนดัง ทั้งฟอกขาวตัวเองยามไปก่อเรื่องเลวร้าย ฮีโร่หน้าจอที่มีพฤติกรรมน่าเคลือบแคลง ไม่ใช่มีแค่ทนายตั้มคนเดียว แต่ยังมีต้นอ้อเป็นหนึ่งชลิดาพลมาดซึ่งรวมทีมอเวนเจอร์กับเหล่าอินฟลูหน้าจอทั้งหลายด้วย ด้านมืดของต้นอ้อก็ไม่ได้น้อยหน้าทนายตั้มเพราะถูกร้องเรียนกล่าวหาเรื่องฉ้อโกง ต้มตุ๋นหลายคดี ไม่ว่าจะขายวุฒิปริญญาปลอม ขายตำแหน่งทางการเมือง โกงวงแชร์หลายวง น่าเสียดายที่บรรดาผู้เสียหายที่ถูกต้นอ้อกระทำไม่เคยมีโอกาสได้ออกหน้าจอรายการดัง เพื่อเรียกร้องหรือเปิดโปงพฤติกรรมของต้นอ้อ ให้สังคมรับรู้เป็นวงกว้าง เพราะต้นอ้อใช้วิธีไม่ยอมมาออกรายการ คู่กรณีของเธอก็เลยหมดสิทธิ์ไปด้วยซะอย่างนั้น ไม่ให้เกิดภาพรุมถล่มฝ่ายตรงข้ามข้างเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎเกณฑ์นี้ก็มีความสองมาตรฐาน โดยบางครั้งจะเป็นการผนึกกำลังฝ่ายเดียว เพื่อรุมเปิดโปงฝ่ายตรงข้าม ทุกวันนี้ต้นอ้อยังคงแสดงบทบาทผ่านสื่อในฐานะคนดี เป็นนางฟ้าช่วยเหลือคน โดยใช้เครือข่ายสื่อเป็นเครื่องมือในการทำงาน ต้นอ้ออ้างว่าคดีต่างๆที่เธอถูกผู้เสียหายแจ้งจับสารพัดคดีนั้นศาลยังไม่ตัดสินแต่อย่างใด เท่ากับว่าเธอยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ยังสามารถดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิเป็นหนึ่งต่อไปได้ ซึ่งเรื่องนี้นับว่าน่าเป็นห่วง การที่สื่อรายการต่างๆ ยังให้ค่าต้นอ้อ ทั้งที่เนื้อตัวสกปรกมอมแมมขนาดนี้ จะเป็นมาตรฐานสับสนของสังคม ทั้งที่คนที่แสดงบทบาทพี่ใหญ่ใจดี กระเตงต้นอ้อแบบไม่แคร์สื่อ ก็คือทนายจุกรูนายเดชากิติวิทยานันท์ อย่างตอนเกิดคดีดิไอคอน นายเดชาจับมือกับต้นอ้อ มอบหมายให้เธอไปรวบรวมเหยื่อที่ถูกดิไอคอนฉ้อโกง เพื่อให้การช่วยเหลือ นี่มันตลกร้ายของสังคมไทย คนที่มีคดีฉ้อโกงติดตัว แสดงบทบาทช่วยเหลือเหยื่อคดีฉ้อโกง คนสติดีเห็นแล้วต้องอุทานอี้อย่างวะ ไม่ใช่ต้นอ้อคนเดียวที่ได้รับน้ำใจจากพี่เด แต่ยังรวมถึงทนายตั้มซึ่งสังคมกำลังประณามกันทั้งเมือง แต่พี่เดร้องจุกรูตีความข้อกฎหมายให้คนติดตามฟังแบบมึนงง ตลอดจนสงสัยในศักยภาพของตำรวจกองปราบ แถมประกาศจุดยืนขอเล่นพวกมากกว่ายึดความถูกต้อง สื่อทีวีทั้งหลายจะรับรู้ถึงความผิดพลาดหรือไม่ เมื่อบรรดาเด็กปั้นผลผลิตจากหน้าจอทั้งหลาย เนื้อแท้ดันไม่ได้ดีพร้อม จนถึงดีแต่กลายเป็นคนชั่วไปเลย อาจถึงเวลาต้องกลั่นกรองคนให้ละเอียดกว่านี้ แค่เน้นเอามันมันไม่พอ